มหาลาภของเราออกดอกนะคะ ขอให้เฮงๆรวยๆนะงวดนี้ ออกดอกมาทั้งหมดสี่ช่อ บานแล้วสองช่อ นี่ค่ะ ช่อแรกของเรา ช่อแรกของต้นนี้ปีนี้ค่ะ อันนี้ช่อที่สอง อันนี้ช่อที่สอง ช่อที่สามที่สี่ก็ตามมา
โอนจ่ายค่าหวย
มหาลาภออกดอกได้สวยงามมาก
ออกอะไรยังไม่ออก
เดี๋ยวมาดู
วันนี้วันที่อะไร
กวักมรกต
รู้ไหมเนี่ย
กวักมรกตก็ออกดอกค่ะ ออกมาหนึ่งดอก
อะไรของย่าดูข่าว
กวักมรกตต้นนี้งามมาก
ดูข่าวมาเปล่า
งามมากนะคะ ดอกก็มีนะคะเนี่ย
ข่าวที่ดูข่าวดูทีวีต้องรู้
ออกดอกมาหนึ่งดอก
วันนี้วันอะไรรู้ไหมเนี่ย
ต้นนี้มีหลายใบนะคะ มียี่สิบใบ ยี่สิบเอ็ดกระดอกพอดีเลยจ้ะ สวยงามมากขอให้โชคให้ลาภทุกคนนะคะ ในงวดนี้